อ๋อดีพี่น้องชาวใต้ของเราทุกๆคน ที่รักประเทศที่รักบ้านเมืองปากใต้บ้านเรา
ที่เขาร่มเย็น เป็นมูลค่าหลายล้านนะครับผมเนาะ เศรษฐีการไทยคุณต้องไว้
วันนี้ ได้เดินทางไป
นำนำเงิน
ช่วยไหนว่าใกล้รถลาวครับแต่ไปรถไหนว่ามาใกล้เด็กกรุงเทพ
แต่มาดูพี่น้องของเราเรานะครับผมเป็นยังไง
นี่ก็เดินทางมา
ไปดูคลิป
ถึงปั๊มตาเทงนะ
เรานะครับผมก่อนอื่นขออนุญาต คลิปจากช่องสาวจิตแล้วกัน
ช่วย เกี่ยวข้องคนขับ
เนาะพี่น้อง
เกี่ยวข้องงานรับ
เป็นอย่างไรนะครับ
เมารับ
ให้ดูนะครับผมว่า คนเรา คุยกันอย่างไรพี่น้องกับเรื่องราวของน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปของสาวจิ๊บด้วยกันนะครับ
เมารับ ตั้งหน้าตั้งตาครับเอาผักเดียวแล้ว นี่ขนาดนี้จะโมงหนึ่งมาถึงนี่แล้ว
ไปซื้อจะไปไปซื้อให้ทานแถวบ้านเรา ไม่ได้กินไก่ย่างไม่ไปซื้อไก่ย่าง
โยไปกินที่โน่นเดี๋ยว ที่ ไก่ละ ไก่โจลาวละ ไข่ละนี่ ฮัลโหล เออ อยู่เพชรบุรี มากับลุงโลนกับไอ้แฟน เพราะว่า เราอะ อีไปเราครับช่วยกันไปตึกดูร้าน ตึกเดี๋ยว ตึกไอ้เจเลยไปหาสู้ ไอ้ลุงโลนเลยไปหาสู้เราครับเปรียบดูร้านแต่ว่าละ ครับไปดีได้ เอาบัดนี้นะเดี๋ยวแก่ๆเรารู้ว่าเช้าเช้ารู้เลยว่าไงถึงสู้กันเพราะว่าเรา เออได้เราก็จะคุยกันว่าไปไอ้เอารถไปให้ตรงไหน นะ เออตามใจตรงไหนก็ได้เพื่อนเดี๋ยวก่อยว่าไปถ้าว่าเราไม่เหนื่อยแรงถ้าเรา นั่นเพื่อเรากลับไปให้เองเดี๋ยวเราแลก่อนเพราะว่าเราต้องไปเอารถที่ไหนวะ เออเราเอากด โอเคโอเคแต่ขับร้อยขาดเหมือนเออเออแต่แต่ว่าเก้ร้อยขาดแต่เหยียบขึ้นตามตีนเลยเนี่ยน้ำมันก็กินขึ้นตามตีนเหมือนกัน โอ้นี่เราเติมมา จ้องพัน หนึ่งโลนแกรับเราก็สัตว์เอาผักเดียว ไม่เราว่าเกือบไปแล้วเพราะว่าของเราตัวของเรามันเขืองสามพันในพีเรนเนอร์นั้น เราไปก้อนมดเอาสองพันนะแต่งานชอบเราไป แต่เราแต่เราขับเร็วเลยวะ เดี๋ยวไม่แหน่เดี๋ยวไม่แหน่เพื่อเพื่อไปห้ามเผื่อน นะเดี๋ยวไม่แหน่เพื่อเพื่อเราไปห้าสู้เดี๋ยว อีกไปแวะไปที่พรมคีรีกัน เออพอดีไปได้ส่วนนิดส่วนไอ้มันตายไม่มีคนแลให้อยู่ส่วนเราอะ เออเดี๋ยวก็จะว่ากันเพื่อนก็จะว่ากัน อืม มาถึงปั๊มตาเทงแล้วครับปั๊มตาเทง เพชรบุรีกับชะอำเพชรบุรี การเดินทางร้อยเลยผมครับ มีแต่ว่าผมไม่ไปธุระนะครับ ครับป่านนี้ก็นู่นนะครับ ไม่จอดอะไรพอดีธุระกัน ไปไหนไหนว่าก็นอนแล้วผมไปถึงดึกอะ ก็เลยวิ่งเรื่อยๆจอดมั่งไงมั่งไปเรื่อยๆ ก็เราประมาณสัก สุราษฎร์ผมว่าไม่น่าเกินสองสามถุม ไม่เกินสามถุมสุราษฎร์ ไม่นั้นก็ต้องไปหาที่นอนบ้านนู่นเราเราท่าไหนวะ ไอ้ลุงแก ไปส่งรถก็ไปถึงป่าได้แล้วก็ไม่รู้นะ อืม ถึงปั๊มตาเทงสัญลักษณ์ตาเทงครับ